งานเพลงช้าๆอีกสักหนึ่งเพลงก็แล้วกันนะครับ ชอบเพลงไหนก็เดินมาแนะนำได้นะครับผม หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อ รวยการเงินมันติดชีวิตมันปู ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ ฐานะยากจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อ ช่วยที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ ท่านสร้างก่องานเต็มที่ เมืองก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย หอบใจโซโซ มาวัดตะโก เคยติด แค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังรมป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง ผมนึกว่าแต่วันเด็กนะครับวันนี้ เยอะเหลือเกิน ขอให้มีความสุขทุกท่านก็แล้วกันนะครับ วอนหลวงพ่อรวยครับผม มา ร้องได้ช่วยกันร้องหน่อยนะฮะ ช่วงนี้สมองเบลอเหลือเกิน ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ ที่มนต์เลียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้ท่านเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ออกใจโซโซ มาวัดตะโก ให้บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังรมป่วยพ่อรวยโปรดช่วย คุ้มค่า
ครับคลิปนี้ก็ฟังเพลงยาวๆไปเลยนะครับกับหลวงพ่อรวยนะครับ วัดห้วยตะโกนะครับอยุธยานะครับผมก็คลิปนี้มารีวิวอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดสองคูณสองนะครับเบสสิบแปดนิ้วนะฮะเบสสิบแปดนิ้วสองใบนะครับเทอร์โบนะครับเบสสิบแปดนิ้วเทอร์โบสองใบนะครับแล้วก็กลางสิบสองนิ้วสองใบนะฮะ ก็เป็นสี่อ่าเป็นสองคูณสองนะครับเบสสองกลางสองนะครับแล้วก็เป็นชุดเครื่องปรุงนะครับประมาณนี้ครับชุดนี้ก็ อ่าเป็นลูกค้าเลือกมานะครับว่าประมาณนี้งบประมาณนี้ครับชุดนี้จบ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับชุดนี้ สี่หมื่นเก้าพัน นะฮะชุดนี้ก็ลูกค้ามาจำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะแพ็คจัดส่งนะครับ ก็มาจำมาเรียบร้อยแล้วก็เหลือรอโอนที่เหลือนะครับก็จะ จัดส่งให้นะครับก็มัดจำมาครับอยากได้ดูของก็มัดจำก่อนเนี่ยอันนี้เขามัดจำมา ห้าพัน ผมก็จัดเซตให้ดูนะครับคุยกันก่อนว่าต้องการเซตประมาณเท่าไหร่อ่าเนี่ยคุยกันจบ สี่หมื่นเก้าพัน มัดจำ ห้าพัน ก็เหลืออีก สี่หมื่นสี่พัน อ่าพอโอน สี่หมื่นสี่พัน ผมก็จัดส่งได้เลยครับก็เดี๋ยวมาดูครับรายละเอียดได้อะไรไปบ้างนะครับในชุด สี่หมื่นเก้าพัน ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด สองนะครับห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมครับฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์ครับช่องทาง YouTube และ Facebook นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ Google ก็ขึ้นนะครับใครจะโทรก็เบอร์นี้นะครับหรือจะ add ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับว่าได้อะไรไปบ้าง อ่าได้ mix นะครับซาเบสนะครับ เอ็ม จี พี หก เอ็กซ์ นะฮะตัวนี้เราก็ใช้อยู่ประจำนะเอฟเฟกต์แท้บลูทูธ ยู เอส บี นะครับ นี่นะครับเราก็ใช้อยู่ประจำนะครับมีกรุ๊ปนะครับมีเอฟเฟกต์นะครับมีบลูทูธนะครับ ยู เอส บี นะครับ หก เอ็กซ์ อ่าตัวนี้ก็ขายดีมากมายนะครับแล้วก็ อ่าชุดเครื่องปรุงก็จะมีไมลอยโปรพัทหนึ่งตัวนะไมลอยโปรพัทรับสัญญาณร้อยเมตรนะครับไมเทพของเราหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟซาเบสนะฮะปลั๊กไฟซาเบสหนึ่งตัวนะระบบ delay นะฮะเปิดปิดทีละ channel แล้วก็ อ่า cross จะเป็น เอ็ม เค ซี นะ เอ็ม เค ซี นะครับสอง สอง สาม เอ็กซ์ แอล นะครับแล้วก็ อี คิว นะครับตัวนี้ได้ อี คิว ไปด้วยนะครับ อี คิว สไลด์สั้นหนึ่ง หนึ่งชั้นนะครับพอดียัดเนี่ยครับเอาลูกยางออกจนหมดนะเพื่อจะยัดให้มันลงนะว่าลูกค้าต้องการ อี คิว ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องการเพิ่ม rack นะครับมันจะใหญ่เกินนะครับใช้ rack แปด ยู นะตัวนี้ เอ็ม แปด นะใบละ สี่พัน นะ rack ตัวนี้นะครับที่ใส่ถ้า เอ็ม สิบ สี่พันห้าร้อย นะครับ ก็สองหนึ่งห้านะครับ อี คิว นะครับซ้ายขวาแล้วก็ Power Storm เอส ที พัน นะครับ แปดร้อยวัตต์หนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ เอส ที สองพัน หนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ rack compact นะฮะ อ่า เอ็ม เก้า นะครับเอ้ย เอ็ม แปด นะครับ แปด ยู ลึก สิบเก้า นะครับไม่รวมฝานะครับ สิบเก้า ยู อ่า สิบเก้า นิ้วนะฮะสิบเก้า นิ้วก็คือเฉพาะตัว rack นี้นะครับสิบเก้า นิ้วส่วนฝาก็เนี่ยครับฝามันนะครับผมก็แล้วก็ตู้เทอร์โบ ตู้เทอร์โบดอกโครงหล่อนะครับ ตู้เทอร์โบดอกโครงหล่อนะครับผม ไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะฮะขอบเหล็กนะฮะเห็นอย่างนี้อาจจะมองไม่เห็นขอบเหล็กแต่จริงเราใส่ขอบเหล็กนะเพราะว่าเรา ระเบิดสีไปแบบมันมันมันเนียนไปกับไม้เลยนะครับนี่ครับสีระเบิดนะครับ นี่นะครับ ตู้ช่างซ่านะครับ นี่นะครับตู้สิบแปดนิ้วนะครับมีหูยกขอบเหล็กนะฮะ อ่าเพจสเปคคอนนะครับใส่ดอกด้านหลังนะครับนี่ครับสเปคคอนนะครับสายที่ให้ไปก็จะเป็นสเปคคอนทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลางก็เป็นสเปคคอนเหมือนกันนะฮะไม้อัดแท้นะครับเราย้ำว่าร้านเราใช้ไม้อัดแท้ทั้งหมดนะไม้อัดแท้นะครับไม่ผุนะครับโดนน้ำโดนฝนกันได้เลยนะเพราะไม้ธรรมดาร้านเราไม่ได้รับทำนะฮะเพราะว่ามัน มันไม่โอเคกับลูกค้านะครับแล้วก็เสียงกลางเป็นสามร้อยวัตต์นะฮะ ก็ตู้เสียงกลางจะเป็นสิบสองนิ้วนะ สิบสองนิ้วสามร้อยวัตต์นะสามร้อยวัตต์นะฮะสิบสองนิ้วสามร้อยวัตต์แล้วก็แหลมนะครับเราเลือกได้ต้องเป็นจรวดใหญ่หรือว่าจะเป็นไดแบบนี้นะครับถ้าได้แบบนี้มันก็สิบกว่านะครับแต่ถ้าเป็นจรวดใหญ่ก็ได้นะครับอันนี้อยู่ในงบที่เราเลือกได้นะครับส่วนตู้ก็ดอกโครงรอนะครับ หนึ่งพันสองร้อยวัตต์นะครับเต็มๆนะฮะ ก็ขอบเหล็กนะครับตู้ตัวนี้ขอบเหล็กแม่แท้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับชุดนี้จบ สี่หมื่นเก้าพัน นะฮะก็ต่อยอดกันมานะครับต่อยอด ต่อยอดจากบางชุดมานะครับเพิ่มตัวนู้นเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับมันก็จะจบแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยกันกับอีกหนึ่งชุดนะครับสองคูณสองนะครับงบ สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับอุปกรณ์ครบนะครับไมค์ลอยปลั๊กไฟคอร์ส อี คิว power สองตัวนะครับเนี่ยครับ power เบสก็ขับเบสหนึ่งดอกนะครับข้างละหนึ่งดอก power กลางก็ขับกลางข้างละหนึ่งดอกครับชุดนี้สามารถขับอ่าสี่คูณสี่นะครับสิบห้านิ้วได้เลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นสิบแปดนิ้วก็ข้างละใบนะครับก็ประมาณนั้นนะครับกับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะทดลองไมค์หลังคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบเสียงไมค์เสียงเอฟเฟกต์ไมค์นะครับแล้วก็ไมค์ลอยตัวนี้นะครับ
มาเด้อมาเด้อ เรียนเชิญด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาวันนี้ออกมาสุดด้วยกันด้านหน้าเวที กับโชคโชคมงคลครับผม เฮ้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 เชิญเชิญ ของดอก ขยงยามฟ้าแรงขับลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องมัวละมวนเขียดเบาเขียดจะขับเหมือนหมอรำพากันมวนเมฆดำลอยปัดปวนฝนตกมา สู่อีสาน ปู่ย่าตีกับแก่ทุกคนและเขียวตระการควายคุยเสร็จจากงานเล่มยาออกตามคณาอรุณแจงหอพุทูตื่นเช้าตูรีบออกมาเร่งรุดไทยคุณารีบนำฟ้า เป่านำฝน อีสานบ้านของเขาอาชีพเก้าแต่นาดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ เศร้า ฟอดงามๆเด้อ คุณแม่เด้อ อ้าวมวนโอ โอ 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 ฮะโอนอฮะโอนอฮะโอนอละโอนอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงอกเราปุกพบความบ้านเรา ผักเม็ดผักกระดาวผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินด้วยเมื่อน้องแห้งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อละอย่าเดินไป นับวันแต่กับกายบ่าวสาวไรเข้ามากุ เสียงแค่ตบเสียงสอนละอละออนอีแล้ว มาเด้อมาซอยกันซออีสานนอ บ้านของ เฮา ขยับเข้ามาขยับเข้ามานะครับผมในช่วงนี้ ผ่อนสวยๆนะคุณแม่ มวนโอ โอ โอ ฮาโอ ฮาโอนอฮาโอนอฮาโอนอละโอนอโอ นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกต้องรำนาวผักแม่ผักกระดาผักกระโดนละผักอี ธรรมชาติแห่งบานาฝนตกมามีของกินคนแรงแห่งแผ่นดินห้วยเมืองนองแห่งเถือกอายอาดือไม้ตาตาดือละอย่าได้ไป นับกันแต่กากายบ่าวสาวไรก็เมืองกรุงเสียงแค่กบเสียงตุ้มตุ้มหน้ารุกตัวแรงแรงลุกตุ้ม เสียงแค่กบสิสอนละอ่อนอ่อนอีแล้วออกมาเด้อมาซอยกันรออีสานโน
ก็เดี๋ยวจะทดสอบเสียงใหม่ให้ดูนะครับ ว่าประมาณไหนนะฮะ แล้วก็ตั้งไว้แล้วนะครับ อย่าปิดเอฟเฟกต์ก่อน เช็ค เช็คเช็คเอา
เช็คเช็คหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเช็คเช็ค two
อันนี้ไมค์นี้นะครับ ทดสอบไปแล้วเดี๋ยวทดสอบอีกหนึ่งตัว นะครับเราต้องเช็คทุกตัวนะครับ ก่อนส่งลูกค้านะครับ ก่อนส่งงานนะครับ ใช้เร่งไปเยอะ
เช็คหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองเช็ค ชื่อชื่อชื่ออันนี้เรายังไม่เปิดเอฟเฟกต์นะฮะเสียงก็ยังจะสดๆนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า เช็คชื่อก็จะลำบากนิดนึงนะฮะทำคลิปคนเดียวครับถือคนเดียวพูดใหม่ด้วย
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
หนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่เช็ค ชื่อชื่อหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสอง
ก็เดี๋ยวจะให้ดูครับเอฟเฟกต์ก็ประมาณเบอร์สองนะครับ ใช้เอฟเฟกต์ก็เลื่อนตัวนี้เข้าไปแล้วก็เปิดตัวสีฟ้านะครับ เปิดตัวสีฟ้า
เช็คหนึ่งสอง เช็ค ชื่อฮัลโหลหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าเช็คชื่อฮัลโหลหนึ่งสองเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า เช็ค ชื่อฮัลโหลหนึ่งสอง เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้านะเบอร์สองก็เหมาะสำหรับการพูดนะฮะการพูดการประกาศนะฮะเบอร์สองนะฮะ ถ้าใครชอบแบบร้องเพลงนะครับเสียงหวนๆนะฮะต้องเลื่อนไปเบอร์
สี่นะฮะเดี๋ยวเลื่อนไปเบอร์สี่นะฮะ เบอร์สี่ก็จะหางยาวๆ
เอาเลยนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เห็นไหมฮะแบบนี้นักร้องจะชอบนะฮะ
ว่าตอนร้องเพลงนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ไม่ไม่เบอร์สี่ก็จะสะท้อนยาวส่วนส่วนใครที่ไม่ชอบเอฟเฟกต์นะฮะอ่าเวลาพิธีกรพูดนะอาจจะเป็นอ่า อะไรอะ
เอ็กโคนะเอ็กโคก็เป็นเบอร์เก้านะถ้าเป็นซาเบสนะครับเอ็กโคจะเป็นเบอร์เก้านะฮะ ก็ลองดู
เช็คฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สี่ ศูนย์สี่สี่ศูนย์นะฮะกินหมดเลยนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับ หนึ่งสอง
ก็ประมาณนี้ครับกับเอฟเฟกต์นะฮะ เอฟเฟกต์ sound base ก็เล่นง่ายนะบลูทูธ ยู เอส บี ก็เล่นง่ายนะครับ ต่อเชื่อมต่อได้เลยแล้วก็เล่นฝั่งนี้นะครับ ปรับบลูทูธ ยู เอส บี ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ไปเป็นของใครนะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าตัวนี้เจ้าของเป็นใครนะครับ นี่ครับ ของพี่จำหลัดนะฮะจำหลัดสุบัญโยนะครับ ก็ มัดจำ มัดจำมาแล้ว ห้าพัน นะครับ ก็นี่ครับส่งชุดให้ดูครับว่าชุดนี้นะครับของพี่ครับรีวิวให้ด้วยนะครับ เราก็รีวิวให้เขาดูแล้วนะครับว่า ชุดนี้จัดเสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่มัดจำนะครับ เราก็จัดเซตให้ดูว่าเรา เตรียมงบเรียบร้อยแล้วประมาณนี้นะครับ เสียงประมาณนี้ของพี่จำหลัดนะครับ เดี๋ยวก็พร้อมส่ง เดี๋ยวที่เหลือพี่เขาก็ โอนที่เหลือมานะครับ นี่ครับเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ ครับผมก็พี่จำหลัดสุปัญโยโอนมาจำมาห้าพันก็เดี๋ยวจะส่งให้ครับชุดนี้ไปพี่จำหลัดนะครับ นี่ก็ถ่ายคลิปให้ให้พี่เขาดูแล้วอันนี้เรามาถ่ายคลิปเต็มลงให้ลูกค้าท่านอื่นได้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับร้านเราก็จัดสิ่งส่งจริงโอนกันจริง ๆ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยว นี่ครับเบอร์โทรร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับคลิปมันเงื้อก็ต้องขอประทานอภัยนะครับทำคนเดียวมือเดียวนะครับ <laughs> ก็ฟังเพลงกันแล้วครับ ก็ เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สอง นะครับ ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ได้อีกหนึ่งผลงานนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ กดกระดิ่งกด subscribe นะครับ เรามีอะไรจะมาลงไม่ว่าจะเป็นทั้งจัดชุดนะครับ จัดโปร เครื่องเสียง pre cross ไมลอยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สนใจก็เข้าไปดูในคลิปใน YouTube ได้เลยนะครับ มีหลายช่องมากครับ วันนี้อาจจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ฝากไว้ด้วยกับชุด สี่หมื่นเก้าพัน ชุดนี้นะครับ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับ อยู่ละแวกมหาลัยราชภัฏนครปฐมนะครับผม พื้นที่ใกล้ไกลยังไงก็โทรมาสอบถามครับ ถ้าไม่ไกลมากผมจะส่งถึงที่นะครับ
กลิ่นฟ้าน้องนางว่ามันชื่นไป สาบควายสายใจลืมได้ลงคอแม่บัวริมเมืองเขาดึงให้เจ้าแต่ขอเสียแจกันในวันก็ พนอไม่ทันข้ามคืนติดคอ น้องโดนมาตั้งแต่น้อยกุ้งหอยเคยหากลับมากล้ำกืนเจ้าทิ้งคันทายทิ้งวัวทิ้งไรไม่คืนแต่เดี๋ยวนี้ควันยืนสาวชื่อจะลืมดวงตา เคยนั่งอยู่ริมคะนา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริ น้ำปลาเรามาแบ่งปันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจของเราสุขสันต์นี่แหละหา แจ่มจันทร์จอมควันเจ้าอยู่ที่ไหน หน้าหน้าฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไทย เป็นกสิกรนักอย่าเปลี่ยนใจที่มีรักมากี่ไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง โอ้ ไม่ได้ดูหน้าเวทีเลยฮะ ดูแต่ตุ่ เคยนั่งอยู่ริมคณา ควายกินหญ้าเรามาคุยกัน มีผักน้ำพริกน้ำปลาเรามาแบ่งปันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหัวใจของเราสุขสันต์พี่และหา แจ่มจันทร์จอมควรจะอยู่ที่ไหนอ้าว หน้า หน้าฝนมาอีกแล้วแก้วเอ๋ยอย่าเลยอย่าลืมบ้านนาดงไทย เป็นกสิกรนักอ้อนจะเปลี่ยนใจพี่มีรักพักดีไว้ให้ถึง
ครับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับฝากกับคลิปงานผลงานชุดนี้ไว้นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม วันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดก็ต้องขอประทานอภัยนะครับสายอุปกรณ์สายลำโพงสายสัญญาณครบชุดนะครับใครต้องการ นะครับใครต้องการชุดเครื่องปรุงชุดนี้นะครับก็ราคา สามหมื่นสองพัน บาทนะฮะ ส่วนตู้นะครับชุดนี้อยู่หมื่นเท่าไหร่นะ หมื่นแปดพัน บาทนะฮะตู้ตู้เบสคู่หนึ่งตู้กลางคู่หนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องปรุงนะครับ สามหมื่นสองพัน บาทนะฮะก็ชุดเครื่องปรุง สามหมื่นสองพัน นะครับถ้ามันรวมกันแล้วมัน ห้าหมื่น นะครับยังไม่รวมสายลำโพงนะครับแต่นี่ถ้าใครเอาสองอย่างก็เหลือแค่ สี่หมื่นเก้าพัน นะวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ให้น้องนอนเช้าไกว ไกว เรียกลิ้นไหลยุง ปทุมมาไทย จะคอยพักไว้ไม่ให้ยุง บินมา ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ โอ้โหขอบคุณ สาวสาวรำวงในค่ำคืนนี้ด้วยน่ารักทุกคนเลย ถ้าตามองตาสายตาก็ต้องมองกันรู้สึกซาซาละ